สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินขึ้นจากแม่น้ำเนรัญชรานะคะ แล้วก็ให้ทุกท่านเห็นถึงบรรยากาศเนาะ ต่างๆนะคะ
ระวังระวังระวัง
อ่าฮะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็น เป็นที่ของ ของ อ่าฮะ โอ้โหทำไมต้นโพใหญ่จังเลยวิกกี้ ต้นโพนี้คือต้นโพอะไร
This originality their side.
นี่คือ Originality ตรงนี้ใช่ไหม
Yeah.
ฮะ อ๋อสวัสดีค่ะ
ये ओरिजिनल है ना?
Yeah, support this temple, Thailand. Look there.
This Buddhist Krucha Glaze Temple นะคะ อ๋อ เป็นที่ที่พระพุทธเจ้านะคะนั่ง เขาบอกว่าเป็นที่ที่พระพุทธเจ้านั่งแล้วก็ทรงทานอาหาร ทรงทานอาหารที่นี่นะ
पीपल के पेड़ देखो बस वही बोधि बोधि ट्री वही एक ही है जिस पेड़ के नीचे उनको ज्ञान की प्राप्ति हुआ वो बोध गया। ना नहीं, खीर वाला नहीं, घास वाला मंदिर है।
अच्छा अच्छा।
ये खीर खाने के बाद जब आए ना तो ये सोतिया नाम का
ไม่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 ใช่ไม่ใช่คนเป็นมาดูปยากินทางนี้ครับ
ทางนู้นอันนี้เป็นเป็นพราหมณ์ถวายหญ้า
ใช่ ใช่
ถวายหญ้าถวายหญ้า
ใช่ ใช่ใช่
ถวายหญ้านี่นะเออไม่ใช่นะนี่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 
बोध गया।